จตุพรเอ่อรู้อะไรมาคะ แล้วรู้จากไหนปลายกรกฎาคมนี้จะได้เห็นอะไรคะ
คือความเป็นจริงคือคือปลายกรกฎาเนี่ยมันจะเป็นช่วงของการ มาเปิดสมัยประชุมเพื่อเลือกประธานสภา
ค่ะ
ตามไปด้วยเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นปฏิทิน การเมืองตามปกติ
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ในซีกฟากฝั่งสามร้อยสิบสองเสียงเนี่ยไม่มีวี่แววว่าจะรวบรวมเสียงได้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหก เพราะฉะนั้น เราจึงเห็นปรากฏการณ์กรณีของพรรคเพื่อไทย ที่กดดันเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร และก็หยิบชื่อคุณหมอชลน่าน ว่าจะเป็นประธานสภา โดยอ้าง ว่าพรรคก้าวไกลอย่าได้กินรวบต้องต้องกินแบ่งกัน เมื่อพรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งนายกแล้ว ตำแหน่งประธานสภาให้กับพรรคเพื่อไทย ทั้งสองท่านเนี่ยนะครับเคยได้ยินมาตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งหรือว่าหลังการเลือกตั้งว่า เหตุที่ไม่ได้เสนอคุณหมอชลน่านเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งที่เป็นหัวหน้าพรรคเพราะมีความประสงค์ให้เป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ ถามว่าคนไทยเคยได้ยินกันหรือไม่ คนไทยรู้กันเพียงแค่ว่านายสุชาติตันเจริญ ย้าย จากพลังประชารัฐเข้าเพื่อไทยเพื่อรับตำแหน่งนี้ แต่แน่นอนที่สุดเมื่อผลการเลือกตั้งจากแลนสไลด์กลายมาเป็นแลนสลบและคน ที่จัดการพรรคเพื่อไทยก็คือพรรคก้าวไกลเนี่ย พรรคเพื่อไทยนะครับก็จำเป็นจะต้องเข้ามารวมในการจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลทั้งที่มีความเจ็บอกเนี่ยก็เพราะกระแสสังคมกดดันว่าฝากฝั่งประชาธิปไตยนั้น จะต้องจับมือกัน แต่ว่านี่นะครับ เขาก็เห็นปลายทางกันอยู่แล้ว ว่าอย่างไรพิธา แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลกำลังจะโดนเรื่องหุ้นไอทีวี ไม่มีใครรู้เรื่องหุ้นไอทีวีได้ดีไปมากกว่านายกทักษิณอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าไปพูดต่อรองตำแหน่ง ในวันก่อนการประชุมและถ้าพิธาเกิดเหตุอุบัติเหตุทางการเมือง เกิดกกตรับรองไปก่อนตามขั้นตอนแล้วก็ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องคุณสมบัติ และก็ถ้าตามรอยธนาธร ก็คือสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่ ในวันนั้นเนี่ยนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลก็จะไม่เหลือ พรรคก้าวไกลแน่นอนที่สุดก็จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เขาจะเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยตำแหน่งประธานสภาอย่างไรก็ต้องเป็นพรรคก้าวไกล แต่พรรคเพื่อไทยก็อ่านอันนี้ขาดเพราะฉะนั้นต้องพูดในวันนี้และพูดเพื่อจะไม่ให้รับกันได้ แน่นอนที่สุดเขาก็เห็นว่าพรรคก้าวไกลยอม เพื่อไทยก็ได้พรรคก้าวไกลไม่ยอม เกิดประเด็นการแข่งขันเพื่อไทยก็ได้เพราะว่าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงต้องเทให้พรรคเพื่อไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เราเองก็เห็นว่าทั้งหมดเนี่ยเตรียมการที่จะเลิกรากันไป แต่ผมก็เห็นใจภาพปรากฏเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับคุณหมอชลน่านก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าเห็นใจ เพราะตัวเองเป็นคนประกาศ ว่าจะไม่มีวันที่จะจับมือกับพลังประชารัฐ
อืม อืมค่ะ
อืม
จับมือกับพลเอกประวิตร
อืม
ถ้าพรรคไปทำอย่างนั้น ตัวเองจะลาออกถ้าพรรคไปทำอย่างนั้นก็จะเป็นพรรคต่ำสิบ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสภาพสองคนที่กอดคอกันระหว่าง คุณพิธากับคุณหมอชลน่านเมื่อวานนี้นั่นเนี่ยนะครับ ก็นึกถึงรักที่ไม่สมหวังทั้งปวงอ่ะ จะโรมิโอจูเลียต นะครับ กามนิตวาวาสิทธีหรือจะเป็นจุฬาตรีคูณก็ตามอ่ะ คือทั้งพิธาก็มีวิบาก หมอชลน่านก็ต้องมีวิบากเพราะแน่นอนที่สุดนั้น เราเองก็เห็นว่านายกทักษิณไม่มีเหตุอะไร นะครับที่จะต้อง ที่จะต้องบัญชาการแม้ว่าท่านจะไม่รับอะไรก็ตามก็แล้วแต่เถอะ แต่ว่าเราก็รู้วิธีคิดเนี่ยนะครับการขับเคลื่อนของพรรคเพื่อไทยได้เป็นอย่างดีว่า ถ้าการขยับกันทั้งพรรคลามไปถึงมวลชนนั้นเนี่ย ถ้าไม่มีสัญญาณใดๆมา จะไม่มีปรากฏการณ์นี้ให้เห็นอย่างเด็ดขาด เพราะฉะนั้นมวลชนดูเสมือนหนึ่งว่ากดดันว่าให้พรรคเพื่อไทย ทำตามใจตัวเองจัดตั้งรัฐบาลแข่งกันเลย ซึ่งถามว่าแล้วจะจัดอย่างไร เพราะว่าเสียงก็มีห้าร้อยเสียง ถ้าจะจัดตั้งรัฐบาลทำได้อย่างเดียวคือการข้ามห้วยไปจับในหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง ซึ่งก็อาจจะไม่ได้จับทุกพรรคแต่ว่าหนึ่งในนั้นอย่างไรต้องเป็นพลังประชารัฐอย่างแน่นอน
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่า ใครจะปฏิเสธอย่างไรประกาศความรักในก้องโลกอย่างไร ความจริงก็จะปรากฏตั้งแต่วันเลือกประธานสภา วันเลือกนายกเพราะก่อนจะถึงวันนั้น เรื่องของพิธาก็จะแลเห็นตามลำดับ นะครับเพราะเพราะฉะนั้นเราเองคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ว่า เรื่องการดิวเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติในทางการเมืองอยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าทุกคนอาจจะไม่เคยชินเพราะว่านักการเมืองทั้งหมดมันรู้จักกันนะ มีเพียงพรรคก้าวไกลเท่านั้นที่ผมบอกว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมของนักเลือกตั้ง เพราะว่าพวกนักเลือกตั้งเนี่ยนะครับก็ปากบ้าตาขยิบเวลาเลือกตั้งก็วัดกัน พอเลือกตั้งกันเสร็จก็มาจัดสรรผลประโยชน์กัน แต่ก้าวไกลเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็คือว่าเขาเป็นสิ่งแปลกปลอมของบรรดานักเลือกตั้งตั้งแต่สมัยที่ผ่านมา เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่าอย่างไรก็ตามนั้น ปลายทาง พรรคก้าวไกลก็ต้องเป็นพรรคฝ่ายค้านแต่ว่าแน่นอนที่สุดก็คือว่าถ้าพรรคเพื่อไทยไปทำในสิ่งที่สวนกับสิ่งที่ตัวเองประกาศ ผมไม่เชื่อว่าจะได้อยู่กันอย่างสงบสุข ไม่ว่าจะเป็นมวลชนที่เลือกพรรคก้าวไกลหรือมวลชนที่ดีงามที่เลือกพรรคเพื่อไทย และก็เลือกด้วยความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยเชื่อความเชื่อเรื่องไม่มีวันจะจับมือกับพลังประชารัฐเขาก็จะลุกขึ้นมาจัดการกับพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลที่พรรคเพื่อไทยจะไปสนับสนุน แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับมองไปสุดๆก็คือว่า เป็นการวิเคราะห์ว่าถ้าข้ามห้วยไปจับมือกับพลังประชารัฐ จะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี จะเป็นของพรรคเพื่อไทย ตามจะอย่างไรก็ตามแต่ผมเชื่อว่าปลายทางก็คือพลเอกประวิตรจะเป็นนายกรัฐมนตรีสูตรนี้
โอ้โหคิดไปขนาดนั้น
เพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยนะครับอยู่ดีๆไม่มันไม่มีเหตุจะต้องมารบกันเรื่องประธานสภาเพราะเห็นปลายทางอยู่แล้วว่าพิธากำลังจะโดนเรื่อง
ครับ ฮะ ครับ
คือหนึ่งร้อยแปดสิบแปดที่คุณจตุพรโพสต์เนี่ยค่ะคือมองว่าเพื่อไทยข้ามขั้วเป็นเพื่อไทยพลังประชารัฐแล้วมีใครอีกไหมคะ
ยกเว้นพรรครวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติ ที่เหลือมีหมด
ค่ะ อ่ะแต่ทีนี้พอคุณจตุพรมองว่าเพื่อไทยเนี่ยอาจจะมีดีลในการข้ามขั้วใช่ไหมคะคำถามก็คือว่าเพื่อไทยจะเพื่อไทยเขาจะเสี่ยงทำแบบนี้ทำไมเพราะว่ามันก็อาจจะมีผลกับตัวเขาเองในอนาคตทางการเมืองเหมือนกันนะคะเราจะหาคำอธิบายกับกับมวลชนกับกองเชียร์ยังไงต่อคะคุณจตุพรถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ
อืม
คือเรื่องนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่ารออีกสองเดือนระหว่างนี้คือการแต่งตัวของมวลชน
ครับ
นะครับซึ่งก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าที่มาที่กรุงเทพ ภาคอีสานก็พูดในลักษณะเดียวกันแล้ว
อืม
เรื่องในสิ่งที่ใครไม่คาดคิดทางการเมือง กรณีนายกทักษิณเนี่ยมีหลากหลายเรื่องราวนะ ไม่ว่าเรื่องเอาชีวิตของพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงที่ไปตายไปแลก กับการกลับบ้านก็ทำกันมาแล้ว เรื่องถีบหัวเรือส่งหรือเรื่องราวอื่นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องการดิวเพื่อเข้าสู่อำนาจทางการเมืองหรือการกระทำในสิ่งที่ไม่คาดฝันนั้น ผมเชื่อว่านายกทักษิณท่านไม่ได้สนใจ ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรทางความรู้สึกถ้าท่านคำนึงถึงความรู้สึกของประชาชน ของพี่น้องที่เขาไปแลกชีวิตเนี่ยท่านจะกล้าเอาชีวิตของคนเสื้อแดงไปแลกกับการกลับบ้านของท่าน ที่ผ่านมาท่านก็ทำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เป็นสาราวัดใจ นะครับเพียงแค่สองเดือนเลยนะครับไม่ต้องพิสูจน์กันเป็นชาติเลย